สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกันวันสุดสัปดาห์นะคะ เอาละค่ะ วันนี้คุณครูจะพาร้องเพลงสักหนึ่งเพลงก่อนที่จะทำกิจกรรมนะคะ เพลงนี้ค่ะ สวัสดี สวัสดี ยินดีที่ได้พบกัน เธอกับฉันพบกัน สวัสดี ลาลาลา ลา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  ลาลาลา ลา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  อ่ะสวัสดีอีกรอบหนึ่งค่ะ พร้อมทำกิจกรรมหรือยังคะพร้อมแล้ว เราเริ่มเลยนะคะ กิจกรรมของเราในวันนี้นะคะ เกี่ยวข้องกับลูกบอลเด็กๆ ลูกบอลเนี่ยมีลักษณะกลมๆใช่ไหมคะ สีสันสวยงามเชียว เวลาเราเล่นลูกบอลนะคะ เราเล่นคนเดียวก็ได้ เล่นกับกลุ่มเพื่อนก็ได้นะ เล่นบอลก็มีหลากหลายวิธีค่ะ จะโยนก็ได้ จะเตะก็ได้ใช่ไหมคะการเล่นลูกบอลก็เป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่งเหมือนกันนะคะ เด็กๆมีลูกบอลไหมคะที่บ้านถ้าหากมีลูกบอลก็ฝึกโยน ฝึกรับกับคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ กล้ามเนื้อมือจะได้แข็งแรงด้วยนะคะ เอาละค่ะ กิจกรรมของเราในวันนี้ คือ ฉีกปะภาพลูกบอลค่ะอุปกรณ์ก็มีกาว มีกระดาษสี กระดาษสีฟ้าและกระดาษสีเหลืองนะคะ มีใบงานพร้อมนะคะ ขั้นตอนแรกเลย เด็กๆเคยทำมาแล้ว เด็กๆสามารถทำได้ด้วยตัวเองเลยค่ะเด็กๆใช้กาวป้ายลงไปที่ลูกบอลค่ะ จะทาทั้งหมดเลยก็ได้ หรือค่อยๆทาก็ได้ค่ะหลังจากนั้นเด็กๆเลือกสีที่เด็กๆชอบนะคะ ให้ฉีกกระดาษฉีกเป็นแนวยาวก่อนก็ได้ค่ะ จะได้ง่ายๆ หลังจากนั้นก็แบ่งมาเป็นชิ้นเล็กค่ะ แปะลงไปค่ะ แปะลงไปที่ลูกบอลค่ะสำหรับคุณครูคุณครูฉีกไว้แล้วนะคะ แล้วก็แปะได้เลยค่ะ อย่างนี้ปึ๊บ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 แปะแบบนี้นะคะ เมื่อกาวหมดเราก็เติมกาวได้ค่ะ แปะอีกข้างหนึ่งเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บเด็กๆสามารถฉีกกระดาษทิ้งไว้เยอะๆก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็นำมาแปะแบบคุณครูแบบนี้ปึ๊บปึ๊บเสร็จเรียบร้อยค่ะ กิจกรรมนี้ก่อนจบกิจกรรมเดี๋ยวพูดตามคุณครูนะคะ ลูกบอล บอลเรียบร้อยแล้วค่ะ จบกิจกรรมวันนี้สวัสดีค่ะ